เด็ดแม่ทวดยางทองตำบลเกาะใหญ่อำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลา งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปังแน่นอน ลุงวีพารวยจัดให้
สวัสดีครับ วันนี้ลุงวีพารวยพามาที่ อำเภอกระแสสิน ตำบลเกาะใหญ่นะครับมาที่หลาแม่ทวด ยางทอง เพื่อขอเลขเด็ดฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขที่ลุงวีจัดหามาให้ถือว่าเป็นเลขทางเลือกใช้เป็นแนวทางทางหนึ่งเท่านั้นนะครับในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก่อนที่จะขอเลขเด็ดนะครับลุงวีขอบูชา พระพุทธรูปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย ด้วยนะครับ บูชาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลุงวีก็จะไป ขอเลขเด็ด จาก แม่ทวดยางทองนะครับ ซึ่งลุงวีจะทำการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยธูปตัวเลขนะครับ ก่อนจะขอเลขเด็ด ลุงวีบูชาบอกกล่าวแม่ทวดยางทองก่อนนะครับ ว่าวันนี้ลุงวีพารวยมาขอเลขเด็ด ฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขที่ลุงวีจัดหามาให้ถือว่าเป็น เลขทางเลือกนะครับใช้เป็นแนวทางทางหนึ่ง ในการนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งคลิปวันนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้าย วันนี้ลุงวีปล่อยวันที่สิบห้านะครับ หวยออกวันที่สิบหกได้มาแล้วนะครับ ลุงวีทำการเสี่ยงโชคได้ถูกตัวเลขเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ บางครั้ง เราอาจจะเห็นไม่เด่นชัดไม่เหมือนกับมองกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูกันไปทีละขั้นตอนทีละสเต็ปนะครับ ได้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ศาลา แม่ทวดยางทองนะครับ ตำบลเกาะใหญ่อำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งลุงวีพารวย มาขอเลขเด็ดฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย นะครับ ตัวเลขกำลังจะมานะครับ ตัวเลขกำลังจะมา ครับ ตัวเลขกำลังจะมาแล้วนะครับ
ตัวเลขกำลังจะมานะครับ
น่าจะเป็นเลขสี่ นะครับน่าจะเป็นเลขสี่ อย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าวันนี้ แม่ทวดยางทองจะให้เลขอะไร นะครับ สำหรับการนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง นะครับ เห็นชัดๆแล้วนะครับเป็นเลขสี่ เรามาตามลุ้นนะครับว่า วันนี้แม่ทวดยางทอง จะให้เลขครบทั้งสามตัวหรือไม่นะครับ หรือให้แค่สองตัว อย่าลืมนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เลขที่ลุงวีจัดหามาให้ถือว่าใช้เป็นแนวทางทางหนึ่งเท่านั้นนะครับ เนื้อที่สองกำลังจะมานะครับ ตัวที่สองกำลังจะมา มองไม่ชัดว่าเป็นเลขอะไรนะครับ เห็นหัวมาเรียบร้อย แต่ตอนนี้ยังมองไม่ชัดนะครับ ไม่ต้องเร่งรีบนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆ ให้เห็นเด่นชัดกันไปเลยนะครับ ว่าตัวที่สองเป็นเลขอะไร น่าจะเป็นเลขเจ็ด หรือเลขสอง ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่งไว้ลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนมายังท่านนะครับ ไม่ต้องไปไหนให้ไกล อยู่ที่บ้านรอลุงวีนะครับ
เปิดเสียง
เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดสี่มาแล้วสองตัวนะครับ ตัวที่สามก็กำลังจะมานะครับ ตัวที่สามกำลังจะมา สี่เจ็ดเลขสวยนะครับ สี่เจ็ดถือว่าเป็นเลขสวย ตัวที่สามน่าจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ สี่เจ็ดหนึ่ง แม่ทวดยางทองนะครับ ตำบลเกาะใหญ่ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลานะครับ ให้มาแล้วนะครับ สามตัว สี่เจ็ดหนึ่ง นะครับ สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่ง อย่างสวยเลยนะครับ เลขแม่ทวดยางทอง อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยนะครับ เห็นกันเด่นชัดเลยนะครับ สี่เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่ สุดแล้วแต่นะครับ สุดแล้วแต่ สำหรับคลิปนี้ลุงวีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ